สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมู่บ้านนี่ก่อนแยกย้ายกันไปที่พักเนาะค่ะกลับที่พักพ่อโจก็ได้ชวนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์อยู่หน้าเซเว่นคอนเทนต์ที่โปรโมทเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น คอนเทนต์งู กับอุบัติเหตุเพิ่นน่ะค่ะอุบัติเหตุไปกอดผู้นั้นผู้นี้จนซ้อนุชบ่ให้เข้าบ้านเนาะค่ะด้วยความเจ้าชู้ของเพิ่น ค่ะบ่ให้เข้าบ้านแล้วก็บ่ให้เข้าโดมค่ะโดมก็เข้าบ่ได้ค่ะทั้งๆที่สร้างมาเองกับมือเนาะค่ะ จะไปวงหนึ่งลูกสาวก็บ่ให้ไปค่ะพี่น้องลูกสาวบอกว่าดูแลได้เพิ่นก็เลยต้องหอบผ้าห่มหอบหมอนหอบสาดไปนอนหม้องหั้นหม้องนี้ค่ะคอนเทนต์เป็นตาฮักดีเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ชวนลูกสาวเฮ็ดคอนเทนต์อยู่หน้าเซเว่นพ่อนนท์ก็ได้อุ้มเข้าเซเว่นค่ะพี่น้องเป็นตาฮักดีเนาะค่ะผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเป็นตาฮักดีได้หนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดนะคะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะตอนกลางเว็นมื้อนี้อีหล่าก็ได้ไปใส่เสียงเพลงเพชรชาวดินค่ะอยู่ที่ชุมแพรุ่งเรืองสตูดิโออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง พระเอกก็บอกว่าสตูดิโอหม้องนี้เป็นหม้องที่อีหล่ามาใส่เสียงเทื่อแรกตอนที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเพิ่นได้ cover เพลงแรกได้มาใส่เสียงอยู่ตรงนี้นะคะมื้อนี้ก็ได้กลับมา มาใส่เสียงเสียงอยู่ตรงนี้อีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะเอ่อสำหรับ เพลงเพลงนี้เนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์ตั้มนครินทร์เป็นผู้แต่งให้ค่ะพี่น้องอาจารย์ตั้มนครินทร์เพิ่นก็ได้เคลื่อนไหวในเพจเพิ่นว่าเพลง แฮชแท็ก เพชรชาวดินมีทั้งหมดห้าทำนองในเพลงเดียวไม่ยากและก็ไม่ง่ายถือว่าเป็นเพลงโชว์ที่ยิ่งใหญ่อีกเพลงที่เขียนให้อุ๋งอิ๋งและผมเชื่อมือโปรดิวเซอร์ต้องคุมร้องออกมาดีครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่ชายเพิ่นก็อีโมจิรูปหัวใจเนาะค่ะทนายเอเกียรติ กิตติศักดิ์เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์แฮชแท็กคายอ้อค่ะพี่น้องคือที่พวกเฮาฮู้กันเนาะค่ะเพลงเพชรชาวดินนี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพวกเฮาก็จะได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกแปดนี่เนาะค่ะตอนที่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อลงโรงแล้วพวกเฮาก็จะได้ฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงเพชรชาวดินนี่ไปพร้อมๆกันในมื้อวันที่ยี่สิบแปดค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะค่ะ หลังหลังจากนั้นเพิ่นก็พ่อโจเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะค่ะว่าพ่อมางานงานหนังคายอ้อ ลูกสาวเข้าห้องอัดค่ะ เข้าห้องอัดคายอ้ออยู่คนละจังหวัดส่งกำลังใจเด้อลูกราบรื่นราบรื่นเฮงๆปังๆค่ะเอ่ออาจารย์ตั้มนครินทร์เพิ่นก็ได้มา เอ่อแชร์โพสต์นี้เนาะค่ะส่งกำลังใจให้ลูกศิษย์อุ๋งอิ๋งสู้ๆเด้อนางค่ะก็เพิ่นก็บอกให้ลูกศิษย์ หัวแก้วหัวแหวนเพิ่นสู้ๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ พ่อโจบ่อยู่ค่ะคนที่มาดูแลอีหล่าเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีหล่าก็คือพ่อทนายเอค่ะพี่น้อง พ่อทนายเอก่อนเข้าห้องอัดเพิ่นก็ได้ถามอีหล่าว่ายังร้องไห้อยู่บ่อีหล่าว่าบ่ไห้แล้วค่ะเพิ่นก็บอกว่าอีหล่าใหญ่แล้วเนาะบ่ไห้แม่นค่ะพี่น้องอีหล่าใหญ่แล้วเนาะค่ะอีหล่าเป็นสาวแล้วอีหล่าเก่งแล้วค่ะอีหล่าผ่านมาหลายเพลงแล้ว อีหล่าเก่งแล้วอ่าความเครียดที่เกิดขึ้นอีหล่าแทนที่จะร้องไห้คือตอนเป็นเด็กน้อยเครียดให้เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ดั่งใจเจ้าของก็ร้องไห้ตอนนี้อีหล่าเปลี่ยนค่ะเครียดมาในจังหวะใดที่บ่ผ่านจักเทื่อพออ่าพ่อทนายเอบ่ให้ผ่านพ่อโจบ่ให้ผ่านให้เอาอีกอ่าเอาอีกเทื่อหนึ่งเอาอีกเทื่อหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้งานออกมาดีที่สุดนั่นเนาะค่ะอีหล่าก็เปลี่ยนความเครียดจากร้องไห้มาเป็นอ่าหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้แทนค่ะหยอกพ่อโจหยอกพ่อทนายเอหยอกพ่อนนท์จั่งซี้นะค่ะพี่น้องหยอกไอ้เจ้าของสตูดิโอแทนก็เลยกลายเป็นความม่วนความเอ่อครึกครื้นของการอัดเพลงเนาะค่ะการของการใส่เสียงในสตูดิโอในมื้อนั้น อีหล่าก็ผ่อนคลายเอ่อในเมื่อบ่เครียดเอ่อความผ่อนคลายมันก็ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ความสนุกสนานแล้วก็เฮ็ดงานต่อไปได้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะก็ไปใส่เสียงแล้วเรียบร้อยค่ะตอนที่ป้าแขกอัดคลิปนี่เพิ่นก็ใส่เสียงแล้วเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีเนาะค่ะเอ่อถึง แม้ว่าพ่อโจบ่อยู่เพิ่นให้กำลังใจลูกสาว ค่ะพ่อทนายเออยู่ผู้เดียวก็ อ่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพ่อนนท์เพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปค่ะพี่น้องถ่ายคลิปให้พวกเราเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นเว้าจั่งใดกับพ่อทนายเอเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา
ลูกเฮ็ดการบ้านดีกว่าเก่าอยู่ดอก
เนาะ
บ่ายโมง
เพิ่นว่าเพิ่นได้ทำนองมาลิ
ร้องเพลงเก่งร้องเพลงเก่งขึ้น
สองสามสี่
ครับ
เซาไห้
หอยจ้ะ
บ่ไห้คือเก่า
อันนี้คือจุดเด่นเล่นเหมือน
เนี่ย
ที่มามื้อนี้
อืมที่มามื้อนี้
ไม่มีแม้แต่น้ำตาคลอเบ้า
ไม่มีเลย แต่ว่าผู้คุมสิไห้แท้
ผู้มาให้กำลังใจเป็นไง
ไอ้ของบ่ได้ต่อ
นอนกวน
บ่ได้เบาบ่ได้
บ่พอว่าได้นอนเนาะ
เมื่อวานพี่หมอนอิงก่อนจะเลิกงานเนาะค่ะเพิ่นก็ได้รับดอกกุหลาบค่ะได้รับดอกกุหลาบอ่า จากอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ให้ดอกกุหลาบพี่หมอนอิงแล้วก็พี่แองจี้ค่ะพี่หมอนอิงเพิ่นก็เลยได้มาเคลื่อนไหวในเพจของเพิ่นว่าความอีหล่าเห็นดึกแล้วย้านเอื้อยสองคนน่าลาอาล่าให้กุหลาบคนละดอกวาเลนไทน์พะนะ อีหล่าก็สิเตรียมไว้ให้เอื้อยแต่กลางเว็นแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิบ่มีจังหวะให้เอื้อยเนาะค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ในการทำงานมีหน้าที่ในการเฮ็ดอาจจะวุ่นวายอยู่ก็เลยถือโอกาสให้เอื้อยทั้งสองคนตอนเลิกงานค่ะ หลังจากนั้นพี่หมอนอิงกลับมาบ้านเนาะค่ะกลับมาเพิ่นก็ยังมาได้กำลังใจจากสามีเพิ่นเนาะค่ะได้ เอ่อโอนสามีเพิ่นโอนเงินให้ค่ะพี่น้อง หลายคน เอฟ ซี หลายๆคนก็ได้เข้าไป เข้าไปให้กำลังใจเข้าไปเชียร์เข้าไปหยอกนะคะ หลายคนก็บอกว่าเออเป็นหน้าที่ของสามีที่ดี บางคนก็บอกว่าโอ๊ยอิจฉาความฮัก บางคนก็ว่าขอขออนุญาตคิวความฮัก เป็นตาฮักดีเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะพี่หมอนอิงเพิ่นก็เป็นตาฮัก เป็นตาฮักกับทั้งกับอีหล่านะคะ เป็นตาฮักกับทั้งชีวิตส่วนตัวเวลาเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์กับสามีเพิ่นเนาะค่ะกับแฟนเพิ่นก็เป็นตาฮักตาฮักป้าแขกก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นคือกันค่ะพี่น้อง เห็นยามใดก็ ก็ได้ขำนำเพิ่นน่ะค่ะ แฟนเพิ่นน่ะเป็นคนคนตลกเนาะค่ะ นะคะอีหล่าก็บ่ลืมค่ะบ่ลืมเอื้อยบ่ลืมคนข้างๆนี่คือความน่ารักของอีหล่าเนาะค่ะ อีหล่าจะบ่ลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆจั่งซี้อีหล่าจะจะบ่เคยลืมสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดสำหรับคนที่รักอีหล่าอีหล่าก็จะบ่บ่ลืมที่จะเอ่อตอบแทนในเมื่อมีโอกาสมีจังหวะเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือความเป็นตาฮักของลูกสาวค่ะ พี่น้องมื้อแลงนี้เนาะค่ะมื้อแลงวันที่สิบห้าค่ะพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิไปแสดงอยู่ที่บ้านโนนสง่าตำบลพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย แสดงว่าอีหลาใส่เสียงอยู่ขอนแก่นอยู่ชุมแพขอนแก่นแล้วอีหลาต้องเดินทางขึ้นไปหนองคายค่ะ เพื่อทำการแสดงมื้อแลงนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกสาวเด้อค่ะ ไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ะ พี่น้องก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ